เข้าไปข้างในวะ ไปค่ะรู้เสมอแล้ว แม่มีคนมองแม่ขอบคุณค่ะ เอ๊ะเราไปเริ่มตอแหลที่ด้านไหนก่อนดีนะ เราไปเริ่มจากขนมอ่ากรุบกริบก่อนนะคะ มาแล้วคุณนายสวัสดีทุกคนค่ะ
มีความพยายามสูงสุด
ไปค่ะแม่เริ่มเลย โซนขนมอยู่ตรงไหนนะสวัสดีค่ะคุณยาย
มีความพยายามไลฟ์แบบดาราสุด
ไม่ทราบว่าตอนนี้ขึ้นหน้าจอขึ้นเลขบัญชีไหมคะถ้าขึ้นแล้วโยนได้เลยนะคะ เอ่อเด็กแปดสิบคนนะคะคุณแม่ แปดสิบคน เอ่อ พวกลงพวกเลเขาไปเอากันที่ไหนอ่ะอ้าวเจอแล้วหนึ่งเซตค่ะแคมปัส เดี๋ยวพี่คุณหนูค่ะ
ๆอ๋อไม่เป็นไรอ่ะ ต้องแค่แค่แค่
โอเค โอเคค่ะ
มีดูความดัดจริต
แม่กดหน่อยนะสองร้อยละ
สองร้อย
สี่ร้อยค่ะ
เป็นสี่ร้อย
อันนี้คือคร่าวๆนะคะ
เท่าไหร่เป็นสี่รวมกันเป็นสี่ร้อย
ไม่แค่เขียนว่าสี่ร้อยโอเค เบงเบงไหมเด็กต้องการเบงเบงนะ แปดสิบคน ค่ะ หกหกร้อยแล้วค่ะแม่ หกร้อยค่ะ โอเคค่ะ เดินต่อเนื่องค่ะเออ มุมกล้องเลิศมากๆหกร้อยละเอาขนมแพงๆผู้ดีไปด้วยแล้วกัน
ที่ทำบุญเลยหยิบขนมเออหยิบผ้าหยิบ
ร้อยเอ่อ
ลักชัวรี่เวอร์
แปดร้อยแล้วแม่พิมพ์ว่าแปดร้อยค่ะ
ความดีความเลิศความปังคือแพงมาก มาในธีมที่เป็นโส
แปดร้อยแล้ว ไปต่อค่ะแม่
อนุโมทนาบุญกับนางนะคะทุกคน
อ้าวเดี๋ยวไปเอาสาหร่ายด้วยนะคะแม่แปะแล้วนะ
ลา ลักชัวรี่
พันบาทเรียบร้อยค่ะ คุณแม่กดเลยนะคะหนึ่งพันค่ะ
ค่ะ
โดนลิขสิทธิ์แล้วว่า
เลิศ
โดนจำกัดอีกแล้วว่าไม่เป็นไรค่ะ หนึ่งพันแล้วนะคะแม่
เอาสำรองดีไหมคะสะดวกสำรองไหม
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ
เดินสับมากอุ้ยนุ่นไงด้านนู้นขนมเยอะมากๆค่ะคุณแม่
เรานั่นเองนะคะยินดีต้อนรับ
เอาขนมปี๊บด้วยเนาะ โอเคเป็น feel อันนี้ละกันปี๊บละห้าร้อยแม่ปึ๊บโอ้ย พันห้าเนาะ เหลือสองพันค่ะ โอเคสองพันบาทค่ะ
เท่าไหร่
สองพันแล้วค่ะแม่
โอเค
ไปต่อค่ะ ไหนพวกลงพวกเรอยู่ตรงไหนวะ อ่ะทาโร่ปลาเส้นเนาะ เด็กไม่น่าจะได้โปรตีนได้อะไรอ่ะ ไม่เก๋อะ ซื้อไปให้ดาราเหรอคะซื้อไปทำบุญให้กับเด็กๆค่ะ เอ่อพวกสาหร่ายดีมะสาหร่ายทำไมดูแพงจังเลย เลิศ เมื่อกี้เท่าไหร่นะสองพันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ไม่เอาเท่าแก่น้อยแล้วกันอุ้ยเท่าแก่น้อยก็ขายราคาแรงมากกลัว อ่ะเอาสาหร่ายไปสี่กล่องเลิศหนึ่งสอง อุ้ยสาหร่ายแพงจังเลยอ่ะแต่มันมีคุณภาพอ่ะ โอ้สาหร่ายแพงจังเลยอ่ะ สองพันสองค่ะ ไปต่อค่ะ เรพวกเรอยู่ไหนนะ อุ้ยคอนเน่ต้องไปละ เลิศ สองพันสี่ ไปหาเรกันค่ะ นมด้วยค่ะแม่นมด้วยเหรอโอเค ทีละรอบนะ เออเดี๋ยวนมไปหาตรงไหนนะนม เออโอเคเข้าซอยนี้แล้วกัน อืมปีโป้มาแม่ปีโป้เลิศ
ได้นะเด็กชอบ
เลิศ อุ้ยขนมหลากหลายมากๆเลยอ่ะ สองร้อยอันนี้
สองพันสี่
ใช่ค่ะไปต่อค่ะ เห็นไหมหนูคิดราคาเป๊ะเวอร์อ่ะโกแก่ต้องมาละ อันนี้เป็นแบรนด์ที่หนูชอบกินสองพันสี่บวกร้อยหนึ่ง
สองพันห้า
สองพันห้าค่ะ สองพันห้า ไปกันต่อเอ้ย คาราเมลดีไหมสองพันห้า โอเคเอาไปเลยสี่ห่อสองพันห้าบวกสี่ร้อยแม่ สองพันเก้าค่ะ สองพันเก้าใช่สองพันเก้าร้อยละ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขอโทษด้วยนะคะเด็กไม่กินโกแก่ค่ะแม่หรอ ไปต่อค่ะ อ่ะใครอยากให้พี่ซื้ออะไรเป็นพิเศษไหมคะเฟอเรโร่ค่ะอร่อยสักแปดสิบลูกเฟอเรโร่มันแพงไปอ่ะนมอัดเม็ดคุณตองก็กินง่ายดีนมอัดเม็ดแม่
เหมือนเดิมค่ะ
ตูมตามไหมตูมตามคือแบรนด์ยอดฮิต
อร่อยนะ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองพันเก้า
สามพันแล้วแม่ไปหาอื่นอีกซื้อที่มันเวอร์ไปละ อ่านมค่ะโอเคไปดูนมนะคะ นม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  นมกล่องมีประโยชน์โอเคค่ะ รวยมากแม่ เดี๋ยวเดินหานมกันนะ พี่คะพวกนมกล่องอยู่ด้านไหนคะ ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ โอ๊ยมาม่าด้วยโอ้ลืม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  นมแล้วก็มาม่า เลิศ สวัสดีค่ะ แม่เจ้าของร้านเนื้อย่างนี่ไงที่เราไปกินเก้าสิบเก้าอ่ะเลิศ เลิศค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินหานมกันเนาะ นมแล้วก็ปลากระป๋องเออเลิศ นมกับปลากระป๋อง เป็นนมเปรี้ยวหรือนมหวานดีคะ นม ไหนยะนม อ๋อนี่ไงนม ยู เอช ที มาเจอแล้วค่ะ เจอนมแล้วค่ะ ตายแล้วรถยาตองจะไปหมดไหมเนี่ย นมโยเกิร์ตนมเปรี้ยวโอเคแล้ว ยกลังไปเลยเนาะ อุ้ยเด็กแปดสิบคนหรอจะพอเหรอวะ แลคตาซอยเหรอ นมแปดสิบคนแปดสิบคนเราต้องซื้อกี่ หนึ่งลังมันมีเท่าไหร่อ่ะ เขาปิดกั้นแล้วอ่ะ นม นมถั่วเหลือง
และก็ซอย
หนักมากเลยอ่ะลูกคุณหนูไม่ไหวอ่ะมันหนักอะค่ะกล่องเล็กๆไม่มีเหรอแม่ มันหนักมากเลยอ่ะดารายกไม่ไหวอะค่ะ อ่ะปลากระป๋องปะปลากระป๋องแม่มันหนักเกินหรอ
มาจะยกเอง
ไมโลโอวัลตินแม่หรอ โอเคโอเค เอานมเบาๆอ่ะด้านนี้ดีกว่านมแอปแอป โอเค เด็กคงไม่กินกาแฟหรอกเนาะ นี่ไงแอปแอป สี่ร้อยบาท ดัชนี โอ้ หนักช่างมันนะแม่เนาะ สี่ร้อยบาทเอาไปเลยเอาไปสองสี่ร้อยห้าสิบเอาไปสองอัน
ถึงครับสี่พันใช่ปะ
โอ้สามพันห้าแม่สามพันห้าค่ะ หนักเวอร์ทำเดียตองหนักเวอร์ เว้ยเยอะเวอร์อ่ะเลิศอะดีใจอ่ะน้องสวัสดีค่ะ แต่ละมื้อแต่ละ
ทำอะไรครับเยอะแยะ
อ๋อซื้อไปบริจาคเด็กวันเกิดอะค่ะ ไม่อวย ไป ให้มันจบไปเลย ห้าพันสองร้อย วันนี้นะคะมาม่าค่ะ อ่าที่รักค่ะมาม่าอยู่ช่องไหนคะ
ที่รัก
โอ๊ยไม่ตอบอำลา
เขาไม่สะดวกเพราะเธอไม่สวย
นี่ไงวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวมาม่า ผ้าอนามัย แป้งทาผิว ที่รักมาม่าอยู่ช่องไหนคะ ช่องห้า สิบห้าโอเค เลิศ
โอ้ยเหนื่อยดารา พูดแล้วนี่ก็
ผู้ชายหล่อมาก สี่พันละ อะไรอะบ้านบ้านอะผ้าอนามัยก็ดีแม่ เด็กตาบอดบ้านมึงใช้อนามัยกันเหรอเด็กอายุห้าหกขวบ เว้ย
อีกแล้ววีนอีกแล้ว
จะเข้าไปเอามาม่าได้ยังไงอะ โทษทีนะคะ
เอาเป็นลังๆเออดีดีดารา
ยกลังเลยนะแม่เก๋ๆ แต่เป็นลังมันดูไม่เวอร์นะถ้าเป็นแพ็คยำจะดูเวอร์เด็กเขากินรสอะไรกันอะเด็กเขาไม่กินต้มยำกันหรอกเนาะเอาต้มยศธรรมดามาม่า แม่อันนี้เจ็ดสิบบาทเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เอาไปหกแพ็ค เอาไปสามแพ็คเอาไปหกแพ็ค ก็เป็นสี่สี่ร้อยห้าสิบแม่
สี่ร้อยห้าสิบเออ
เอาไปเลยหกแพ็คเลิศ ของเยอะมากเลิศสุดๆ สี่พันห้าร้อยแล้วเนาะอ่ะห้าร้อยสุดท้ายทุกคนเอาอะไรดีคะ ให้มันครบห้าพันไปเลยห้าร้อยสุดท้ายเอาอะไรดีคะ อย่าวีนค่ะ ทุกคนห้าร้อยสุดท้ายเอาอะไรดีคะ ปีโป้ปีโป้เอาไปแล้วค่ะ น้ำน้ำที่มูลนิธิเขามีอยู่แล้วค่ะ ปีโป้ค่ะแม่อ๋อเด็กชอบกินปีโป้เหรอหนูร่วมทำบุญไปแล้วนะคะหนึ่งร้อยคะแนนขอบพระคุณมากๆค่ะอีกห้าร้อยแต้มเอาอะไรดีคะ ทิชชู่ค่ะ แพมเพิร์สขนมปังเออเลิศขนมปังแม่ ขนมปังค่ะ พี่เพชรอยากเพิ่มเงินตัวเองไปอีกพันหนึ่งเป็นหกพันน่ะได้ปะ อยากเพิ่มอีกแต่ลบยังไม่พอแล้วว่า
เลิศดี ดี
ขนมปังแม่ เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ เกล็ดขนมปังผงชูรสน้ำปลาน้ำส้มสายชูน้ำมะนาว อะไรดีนะ อุปกรณ์กีฬาก็ดีนะแม่เพิ่มสิคะรามันดาราใช่เด็กแปดสิบคนนะคะดาราแม่อะไรอย่างเอ้ยอ่านไม่ทันน่ะ ซื้อไปเยอะเวอร์เขาต้องดีใจกับเราแน่ๆเลยอ่ะ เอ๊กระดาษทิชชู่หรอ อันนี้ไงเจอขนมเลละแม่เจอเลเลละทำไมราคามันสะดุ้งจังวะ เอาเลไปเลยห้าร้อยบาทเด็กได้กินไปเลยยาวๆแม่เป็นห้าพันพอดีก็สี่พันละเอาไปเลยห้าห่อจบ ค่ะ เปลี่ยนรถบ้างโอเคห้าห่อสี่พันละหนูขอเพิ่มอีกพันหนึ่งงบหนูส่วนตัวค่ะ เป็นสี่
ห้าพันก็บอกหน่อยโอ้
ตอนนี้ห้าพันแล้วใช่ปะโอเคจบ
เออ
โอเคต่อไปหนึ่งพันบาทจะใส่เข้าไปเพิ่มอีกเพราะมันยังไม่ฉ่ำ ขนมปี๊บเพิ่มได้จัดไปค่ะ ขนมปี๊บเอาไปเอาตรงนี้เพิ่มเลยเพราะขนมปี๊บมันจะกินได้นานเนาะ ทุกคนมีความรู้ด้วยว่ะเมื่อกี้ไส้สับปะรดไปแล้วขนมปี๊บไปแล้วสองอัน อ่ะทาโร่บ้างละกัน ราคาขายปลีกสิบบาท แม่เขา request ปีโป้เยอะสุดโอเคอะ รู้เรื่อง ขาไก่ค่ะโจ๊กหมูโจ๊กเอามาแล้วค่ะนมยังไม่ได้นมมาแล้วค่ะเป็นอ่ำเป็นนมอะไรอะนมดัชมิลค่ะ
ตราอะไรสักอย่างอ่ะ
นมดัชมิลได้มาแล้วสองแพ็คใหญ่ค่ะ ขนมขาไก่คืออะไรวะ
โอ้ขนมขาไก่ที่พี่ชอบเค็มๆอร่อยเวอร์
เออหนูชอบกินอ่ะ
มันมี สีส้มๆไง
น้ำหอมค่ะ เลย โอ้ยนี่ไงเด้อ นี่ไงแม่ขนมหนูค่ะโอ้ยไม่เป็นไรค่ะหนูขาไก่เป็นปี๊บนี่ไงแม่โอ้ย
เอาเลยค่ะ
หนูเจอแล้วอ่ะไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
อร่อย
ไม่เห็นมีขาไก่เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะดูให้ว่านี่ไงขาไก่แบบแอปแบบนี้
ไม่เอายกลังไปเลยพลังละห้าร้อยจบจบ
มันตรงไหนมันเป็นสีส้มแบบเป็นลังไหมล่ะ
เลิศอ่ะ
ที่มีแบบขาไก่เป็นลังเลย
พี่คะขนมขาไก่แบบเป็นลังมีไหมคะ
เป็นปี๊บ
เพราะเป็นปี๊บอะค่ะขนมขาไก่ ยูโรค่ะ ขนมปังยูโร
โอ้นี่ไงนี่
อ๋อเลิศ
แปลวค่ะเลิศ
หนูขอปี๊บหนึ่งค่ะ อันนี้ไงยูโรโอเคจบเลยปิดแมทยูโรอีกห้าร้อยครบห้าพันบาทเลิศ โอ้ยแม่ขึ้นรถได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ใช่ไหมคะยูโรคัสตาร์ด เอาหนึ่งลังค่ะ โอเค แล้วเขาจะคิดเงินยังไงวะเนี่ยถึงต้องเอา
เขาก็จะคิดไง
เอากล้องออกก่อนทั้งนั้นโอเคจบ เครื่องปรุงสิแม่แทนที่จะซื้อปี๊บปี๊บละสองห้อง อ๋อมีทั้งหมดสี่ปี๊บแล้วค่ะเดี๋ยวสารแหน่เนาะเอาไปนว่าซื้อแล้วค่ะ กูถามความเห็นก็ให้สารแหน่กันอีก เครื่องปรุง ซื้อของที่เก็บได้นะอ่ะรถคันนี้ก็ได้ค่ะรถ โอเคค่ะ ได้นมยังแม่ได้แล้วค่ะไปพี่ตอง we have to go to cashier ค่ะ โอ๊ยเดี๋ยวขอกลับรถก่อนนะคะ พี่ตองเลิศนะคะ มาม่าก็ได้แล้วลูกอีพวกมาทีหลังนะไม่แหกตาดูเนาะ
รีวิวเรียบร้อยนะคะเบ็ดเสร็จนางซื้อไปทั้งหมด ห้าพัน บาทนะคะ
ไปแม่
จึ้งมากมีทุกอย่างเลยนะคะทุกคนนี่นะคะ
เด็กๆต้องอิ่มใจ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะดานี่นะคะ
ไปค่ะ เดินไปเก็บตังค่ะ เยตองหิวข้าวเวอร์เชื่อป้าเดี๋ยวจะพานางไปกินก๋วยเตี๋ยวเว้ยนางบอกให้ขับไปกินข้าวก่อนก็ไม่ไปโอ้ยของเยอะเวอร์แม่หนูเข็นไม่ได้อ่ะ ขอให้บุญหนุนนำนะคะพี่เพชรด้วยความยินดีเลยค่ะ เยอะเวอร์ ห้าพัน บาทอุ้ยช้อปปิ้งสนุกสุดๆอยากเกิดมามีอำนาจแบบนี้เนาะ ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะโอ้ยเยตองนำไปเวอร์ ยายตองเดินนำเวอร์ ห้าพันแน่นะเพชรเป็นคนเป๊ะค่ะเพชรจับปุ๊บเพชรเช็คราคาเพชรรู้เลย เพชรเป็นคนเป๊ะค่ะเพราะส่วนมากจะอันละห้าสิบบาทเพชรจับปุ๊บเพชรรู้ราคาเลยแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีส่วนลดให้ไหมอะสิ ลูกคุณหนูบังคับลดได้ไหมคะได้ค่ะ แม่ไม่ต้องกินนะเดี๋ยวพาไปกินข้าวอยู่แล้วยังมีเวลาเลยเยอะ เรายังมีเวลาค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านเมื่อกี้อร่อยมากยังไงก็ต้องยูเทิร์น พี่เพชรต้องเอ่อออกไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะเพราะใช้มือถือเดี๋ยวรอเขาเช็คบิลก่อน โอ๊ยกูจะขนขึ้นรถยังไงวะเนี่ย
นี้ค่ะ
ต้องการความเรียวอะ แม่ทำไมไม่มาช่องนี้งงอ๋อว่างเหรอ
ก็นั่นก็เหลือป้าคนหนึ่งอันนี้ก็จะหมดแล้ว
โอเคเลิศไปค่ะ
มาค่ะอย่างน้อยค่ะ
เยอะเวอร์ มันค้างพี่เพชรหรือเพชรมันค้างเหรอพี่เพชรใครอะไรค้างคะ ของเราปกตินะ เลิศ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ เลอค่านะคะเดี๋ยวพี่เพชรจะใส่ซองให้เขาอีกนะคะกรุบกริบนะคะ หลังจากที่ต้องจ่ายค่าอาหารอีกนะคะ สามพันห้าร้อย นะเราจะได้ข้าวทั้งหมดแปดสิบถาดสำหรับวันนี้นะคะตอนห้าโมงเย็นเราจะได้ข้าวให้น้องๆอีกแปดสิบถาดแบบฉ่ำๆแบบเลิศๆเอาใบเสร็จทุบหน้าทุบหน้าใครอ่ะ อุ้ยชุดพี่ตองเลิศเนาะ แม่หนูร่วมทำบุญแล้วนะคะขอบคุณค่ะเราจะมีข้าวอีกแปดสิบถาดนะคะวันนี้ข้าวแบบแกงเลิศๆฉ่ำๆ พี่ตองสวยมากใช่ค่ะเหมือนดาราดังแบบ เออเยอะจริงพี่ตองสวยเหมือนดาราดังแบบค่ะ เนี่ยเชื่อป่ะเยอะมากเลยนะห้าพันเอ้ยน้อยมากเลยนะห้าพันอ่ะ เพราะว่าวันนี้เพชรขอนะคะคอมเมนต์ดีๆเพชรสักวันนะคะถือซะว่าเพชรขอนะวันนี้คอมเมนต์กับเพชรดีๆสักวันหนึ่งนะคะอย่าด่าเพชรเลยค่ะ ต่อไปนี้เพชรจะไม่ทำบุญผ่านใครแล้วรอบที่แล้วเคยทำบุญผ่านคนอื่นกลายเป็นตัวเองภาพลักษณ์เสียเพราะตัวเองเป็นคนชอบทำบุญมาก และเพชรเป็นคนที่ชอบความโปร่งใส
ทั้งหมดสองรอบสองรอบ ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรแม่สมาชิก
มันไม่เคยทำอะค่ะ
ไม่เคยอาจจะเคยทำแต่ไม่ได้ไม่ได้จดจำอะค่ะ
มีนะคะ ไม่สะดวกจำค่ะ
วันนี้เพชรก็เป็นสายสะพานบุญให้กับทุกคนแล้วนะคะขอให้ทุกคนคิดดีทำดีพูดดีนะคะเพื่อนๆถ้าเช็คบิลมา หกพัน ทำยังไงเนี่ยกูงง ฮะถ้าเช็คมา หกพัน ทำยังไงคะ ชุดพี่ตองสวยมาก อ่ะลูกกูจะไม่ทำบุญร่วมเลยนะเนี่ยอีที่นั่งอยู่บนรถเลิศสีเหลืองเนี่ย ก็หกพันไงเลิศ แม่เพชรก็เติมอีกหรอแรง เดี๋ยวโอนไปช่วยค่ะถ้าไม่พออุ้ยน้องคนนี้เป็นคนดีจังเลยอ่ะ น้องอะไรเนี่ยวีรยาอะไรอย่างเงี้ยเลิศอนุโมทนาบุญด้วยนะลูก ไหนบอกจะออกหนึ่งพันก็ออกหนึ่งพันไงคะแล้วกูก็ต้องออกอีกสามพันอยู่แล้วโอ้ยอีพวกโง่เอ้ย กูระเบื่อ ชุดมาเดินห้างเวอร์มาก
กล้องตั้งนี้แหละ รถเนาะ
พี่เหนื่อยไหมคะยืนทั้งวันเลยอ่ะ หนูแค่นั่งตอแหลหน้ากล้องหนูยังเหนื่อยเลยพี่ยืนทั้งวันเลยอ่ะ เราแค่รวบผมคือจบเลย อุ้ยพุ่งทะยานไปสู่สามพันแล้วค่ะ โอ้ยสี่พันกว่าแล้ว แม่เกินงบเหรอหนูตั้งรู้ที่หกพัน เกินงบเหรอ จะห้าพันแล้วแม่หกพันแล้วแม่สี่พันแปด สี่พันหก โอเคห้าพัน
น่าจะเกินเกินเกินกรุบกริบเกินประมาณ
ไม่เป็นไรจ่ายเพิ่มได้
เออหกเจ็ดพันหกพัน
แต่ถ้ามีส่วนลดมันจะได้ลดไหมครับพี่ อ๋อโอเคเลิศ ห้าพันสิบสองบาท ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง
ห้าพันสี่
ตื่นเต้นอ่ะห้าพันหนึ่งร้อยเลิศไอ้ห้าพันสามห้าพันสอง ห้าพันสองร้อยห้าสิบสี่เลิศ <laughs> ราคาเลิศราคาลูกหนู เพชรออกเพิ่มแค่ร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเขาจะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ
เหลือห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท
อ๋อเหลือ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสแกนจ่ายได้ไหมคะ
สแกนจ่ายได้ค่ะ
เลิศ นี้พอค่ะคุณสัตวะเติมแค่แอปแอป
มีของแถมเป็นช้อนนะคะ
อุ้ยเลิศขอบคุณค่ะแม่มีของแถมเป็นช้อนได้เอาให้ผู้ชายเขาจะเอาช้อนให้เรา ไปค่ะ เอาให้ผู้ชายหน้าบ้านนะคะหน้าแมคโครค่ะเลิศเดี๋ยวต้องไปแบกหามขึ้นรถอีกนะคะ ค้างจังเพราะแม่ออกปล่อยสแกน ช้อนมีเยอะแล้วว่าขอของแถมเป็นอย่างอื่นได้ปะ
โหลดเลยอ่ะต้องโหลดเหรอ
ขอเป็นอ่ำน้ำปลาทิพรสได้ไหมคะ
การเป็นดารานี่อย่าเรื่องยืด
ไม่เป็นไรแม่ให้เกียรติ
ไม่เป็นไรค่ะนางไม่ค่อยสะดวกนางขี้เกียจรอพี่เถอะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้วันดีๆกับเพชชี่ขอบคุณค่ะ เอ่อดีใจที่ได้ร่วมบุญกับแม่จะจดจำวันนี้สวัสดีค่ะจะจำวันนี้แม่ทำไมคนมองหนูเยอะจัง
มองว่าคนแบบจริตกับมึงไง
หรอ
รอ
เหนื่อย มองอะไรกันนะกันหนา โอ้ยรถไหลค่ะ เงินพอไหมพี่เพชรน้องเซนจะทำเพิ่มได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเออ ไปที่สถานบำบัด
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่เพชรออกเพิ่มไปแค่สองร้อยเองแล้วก็ค่าอาหารสามพันห้าร้อยเบ็ดเสร็จหมื่นกว่าบาทหมื่นนิดๆหมื่นหนึ่งร้อยหมื่นหนึ่งพันค่ะสำหรับสำหรับอ่าการทำบุญในรอบนี้นะคะ ไหนนางไม่รู้รถเองจอดไหนโอ๊ย
ไหน
นี่ไงคะ
รถ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ว้าว
เปิดตูดค่ะ
เปิดท้ายได้ค่ะ
แม่หนูเปิดไม่เป็นหรอ
เปลี่ยนแล้วค่ะมันเปลี่ยนได้แล้วค่ะ
อ๋อไปซ่อมแล้วหรอ
มา
อุ้ยแม่เลิศว่ะ
เพื่อเธอเลยค่ะ
เหลือค่ะ
ก็มาเวลาเธอขนของลงมันจะได้ดูสะดวก
เปิดยังไงอะคะ
เปิดค่ะนี่นะคะ
อุ้ย รถโสมาก
พับเบาะพับเบาะอย่าตอแหล
โสระยาสุดๆ
ตอแหลให้มันตก พับเบาะใส่เข้าไปก็ไม่ล้นหรอกค่ะอย่ามั่น
แล้วจะมีใครมาช่วยเราไหมเนี่ยตอนเราขนลงอ่ะ อุ้ยเลิศ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ เลิศ เต็มรถเวอร์ เรื่องราวดีๆอ่ะ โอ้ยมีความสุขจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปอยู่เธอก็กลับมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้น
ค่ะ
เยอะเวอร์ คอนเทนต์ได้แบบสุดๆเลยนะเนี่ย เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ เลิศ เนี่ยต้องถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
จ้าเดี๋ยวฉันถ่ายให้ค่ะ
เลิศค่ะ ร้อนค่ะแต่ว่าพอทนได้ร้อนได้เราคิดไอ้เราจะทนโทรศัพท์ฉันอย่านะไม่ได้นะ กลับไปซื้ออ่ะ ซื้อเจเล่ลา
ล้างเธอดีนะนางนั่งได้
บ้านนายอยู่บนเออนางนายก็ดี
บ้านฉันอยู่กลางทุ่งนานางนั่งได้ก็ดีแล้วกระจริตนี่นะคะ เยอะจริงๆใช้คำว่าเยอะมาก
อืม
หิวข้าวค่ะหิวข้าวเวอร์
เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นมากินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านดังนะคะ
อีกแล้วเหรอ
หน้ายังเป๊ะอยู่เลยขนาดเหงื่อออกขอบคุณค่ะ แม่เพชรมีคนคอมเมนต์ว่าอยากโดนด่าไม่ด่าค่ะวันนี้วันเกิด นะคะอุ้ยขนมเต็มรถเวอร์นะคะ
ที่สุด
ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีขอให้มีความสุขในวัย สี่สิบสี่ เพชรมีความสุขเพราะแฟนคลับทุกคนค่ะเพชรพูดเลยเพชรกลับมาเจิดจรัสได้ใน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 ปีนี้เพราะว่าเพชรหันมาเล่น TikTok แอปพลิเคชันที่เพชรไม่เคยคิดจะเล่นเลยแต่เพชรก็มาลองเปิดใจกับมันหนึ่งเดือนสิบห้าวัน happy มากๆได้ทั้งเงินทองได้ทั้งเพื่อนใหม่ๆได้ทั้งนำเสนอเออเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไลฟ์สไตล์
และนิสัยอีกด้านหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นเพชรนะคะเพราะว่าถ้าในแอปฟ้าคนก็จะมองเห็นแต่ความ fierce ความร้ายความปากไม่ดีของเพชรแต่ในตอตอมันทำให้คนได้เห็น activity ของเพชรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะมันทำให้คนได้รู้ว่าตัวจริงนางเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมัน happy มากๆเลยค่ะเพชรปลื้มอะค่ะ เพชรปลื้มมากๆค่ะ
กลับรถใช่ไหม
กลับมาแป๊บท่านนู้นนะคะแล้วก็เราก็กลับมาใหม่
เลิศ
อ่ะกี่โมงแล้วล่ะ
บ่ายสองสิบสี่
โอ้ยอีกตั้งนานไปสองไปสามอีกตั้งสองชั่วโมงกินอะไรดีวะที่มันหรูๆข้างหน้านี่ตลาดต้นตาลหรือเปล่าวะ
เออ ไม่ทราบ ไปไหนสรุป
เออตรงไปก่อนแม่
หลายเรื่องเวอร์
อ๋อนี่มันทางเข้าเมืองนี่ถูกปะเออเดี๋ยวมันต้องผ่านตลาดต้นตาลเดี๋ยวพานางไปกินหรูๆแล้วกัน
เออ รู้อีกแล้ว
อืมนี่คือตลาดต้นตาลเปล่าวะ ไม่ใช่อ่ะ
หล่อนอยู่ขอนแก่นค่ะมันเพิ่งเลยประตูน้ำมานิดเดียว
อูฟูอ๋อ
ต้องเข้าไปอีกนิดนึง
Have a good day อ๋อ ใช่ตลาดต้นตาลไหมใช่อ๋อไม่ใช่อันนี้คือตลาดอะไรวะประตูน้ำ
ไม่รู้หรอ เออ
เออเลิศ หรือจะไปกินอาหารอีสานร้านนั้นร้านเพื่อนสัตวัฒน์น่ะ
ได้หมดแหละไม่ไม่ซีเรียส
จำได้ปะมันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
เหรอต้องกลับใช่ไหม
ร้านเพื่อนแม่ของสัตวัฒน์ยังไม่ถึงค่ะเข้าไปในเมืองก่อนแม่จำได้ไหมร้านอาหารอีสานน่ะ
จำไม่ได้ค่ะ
ที่หนูชอบกินซุปหน่อไม้น่ะ
อ๋อจำได้ละแต่ต้องเข้าไปในเมืองค่ะ
ต้องค่ะ
ร้านผู้ดีเวอร์
หนูไปเลย แม่อุตส่าห์มาช่วยขนของขนอะไร
โอ้ยไปเวอร์
ทุกคนค่ะเพชรไม่ได้ไลฟ์ในบ้านฟ้าเลยนะคะเพื่อนบางคนโอนมาสองร้อยห้าร้อยยังไงก็เออถ้าวันหนึ่งเกิดดราม่าอะไรช่วยบอกนะคะว่าพี่เพชรแกไลฟ์ใน TikTok นะเพราะคนเกลียดเพชรเยอะนะคะคนไม่ชอบเพชรเยอะคนที่พยายามทำลายล้างเพชรทุกอย่างเพื่อไม่ให้เพชรได้มีจุดยืนในสังคมนะคะก็เป็นกำลังใจกับเพชรด้วยละกันนะ เลิศเลยค่ะโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเพชรขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ไม่น่าสวยอย่างเลย
เดี๋ยวเพชรจะต้องชาร์จแบตชาร์จอะไรนะคะไลฟ์ต่อไปไปไป enjoy กันที่ TikTok พี่ตองเพชรต้องประหยัดแบตเพื่อที่จะไปไลฟ์ที่สถานพักเอ่อคนอนอสถานอะไรวะสถานคนอ สถานคนพิการทางสายตานะคะโอเคนะคะเดี๋ยวอีกสิบนาทีไลฟ์ที่ TikTok พี่ตองเพราะเพชรต้องชาร์จแบตแล้วก็กินอาหารอย่างอร่อยค่ะนี่ไงตลาดต้นตาลถูกแล้วแม่ต้องกลับรถ
เออ อ่ะต้นตาลนะสรุป
ต้นตาลอยู่ซ้ายมือแต่ร้านนั้นจะอยู่ขวามือ
เออต้องกลับรถโอเค กลับรถข้างหน้าไหม
ไลฟ์ในนี้แหละแม่อ๋อเหรอ เหรอ
กลับรถข้างหน้าไหม
มันมีที่ไหนกลับกลับได้เลยค่ะ
โอเค
แล้วทีนี้แม่จำได้แล้วใช่ปะร้านจะอยู่ซ้ายมือ
จำได้ว่าร้านอยู่ซ้ายมือ
โอเคจบ take care ค่ะใจเย็นสิ ไปไหนคะแม่ อ่าไปทำบุญค่ะลูก
รถดูความดัดจริตแล้วความมันนี่เธอเนาะ
Happy birthday นะแม่ งั้นแม่ขอลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่ได้ปะ
นี่ ดี
เพราะว่าอันนี้มันโดนข้อจำกัดเยอะอะ
เออเออ
ทุกคน save คลิป save นี้มันคลิปนี้ save ได้ไหมวะ
มันได้ไปตัดต่อได้ค่ะไปตัดเอามาได้
อ่า เดี๋ยวขึ้น